แล้วยังไงนะ
ผมไม่ได้เรียกกับข้าวกันเลือกฮอตดิส
Hot dish ทุกคน เดี๋ยวรอบต่อไปจะกินชาเขียวมะลิน้ำผึ้งมะนาว fruit punch Oh my god ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ค่ะอยู่กับแป้งอีกแล้ว วันนี้เนี่ยแป้งพามากินเหมือนเดิมเลย แล้วก็จะบอกว่าวันนี้ที่พามากินนะ เด็ดมากมากคือร้านเนี่ยแป้งเคยมากินแล้ว ชื่อร้านว่า Copper นะคะ Copper นี่เลย Copper International Buffet นะคะ ก็มันจะเป็นไลน์บุฟเฟ่ต์นี่แหละ แต่ว่าอาหารเขาก็จะค่อนข้างแบบหลากหลาย แล้วก็แบบ international อ่ะ มีหลายประเทศ มีแบบญี่ปุ่น มีซีฟู้ด มีแบบสเต็กเนื้อวากิว แล้วคือของเขาทุกอย่างคือแบบดีงามมากเวอร์ โอเค เราจะแบบไม่พูดลอยๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไม่เชื่อถือกัน เดี๋ยวเราไปดูของข้างในดีกว่าว่ามันดีขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาก็จะเจอโซนซีฟู้ดก่อนเลยนะ เดี๋ยวไปดูบ้างว่า เอ้ย เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ตรงนี้เป็นอาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่นเขาก็จะมีทั้งหมด นี่ มีอันนี้เป็นแซลมอน อันนี้เป็นเนื้อวากิว แล้วอันนี้เป็นอะไรนะ นี่ไง ซูมิแซลมอน sexy roll แล้วก็มีถุงทอง อันนี้เป็นไข่หวานแล้วแบบเป็นปูอัด แล้วก็มีซูชิปูอัด
จำเบอร์โต๊ะได้ปะ
28
บอกด้วย
เอาอยากกินอะไรอ่ะ
เอาอย่างละคำหนึ่ง
เอา อย่างละคำ
ลูกค้าโต๊ะเบอร์ไหน
28
เดี๋ยวไปเสิร์ฟที่โต๊ะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คือพวกอาหารที่ต้องปรุงอ่ะเวลามาสั่งอ่ะเขา
เออใช่ใช่ก็คือสั่งแล้วเดี๋ยวบอกเบอร์โต๊ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะเอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะนะจ๊ะ แล้วก็นี่จริงๆตรงเนี้ยคือทีเด็ดเลยนะ มันคือแบบ มันเหมือนถังชีสอะคือทุกคน ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบชีสคือพลาดไม่ได้เลยเว้ย
คือก้อนนี้ทั้งก้อนเป็นชีสทั้งก้อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่เขาก็เอาลงไปขูดขูดใช่ปะเอาเส้นลงไปขูด นี่นี่นี่สปาเกตตี้เขามีหลายอย่าง ก็จะมีแบบเนื้อวากิวเบคอนคาโบนาร่าซีฟู้ด ก็แล้วแต่คนชอบ วิธีสั่งก็เหมือนกันก็บอก พี่เขาเลยว่าอยากกินอะไรแล้วก็บอกเลขโต๊ะนะทุกคน นี่เราจะกินอันนั้นอันเดียวพอ นี่ก็จะเป็นโซนที่เขาทำสปาเกตตี้ อันนี้เป็นทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดคือได้ทั้งสายหมูและสายเนื้อนะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือซึ่งจะสั่งแบบเกาเหลาก็ได้เหมือนกัน ก็จริงๆเราอะคือแป้งอะเป็นคนไม่กินเนื้อแต่ว่ามากินที่เนี่ยแป้งต้องสั่งเกาเหลาเนื้อวากิว มันดีมาก คืออ๋อแต่ว่าก่อนปรุงอะให้ชิมก่อนนะคือพี่เขาจะใส่พริกนิดนึงแล้วก็จะใส่น้ำส้มสายชูนิดนึงอยู่แล้ว เดี๋ยวสั่ง เอาเกาเหลาเนื้อวากิว
ค่ะลูกค้าชิมก่อนปรุงนะคะขอบคุณค่ะ
ชิมก่อนปรุงนะทุกคน แต่จริงๆเราว่าอร่อยแล้ว อร่อยไปเลย ดีงาม
I'm coming home, baby, now. I'm coming home now, right away. I'm coming home, baby, now. I'm sorry now I ever went away. Every night and day I go and stay.
ทุกคนก็จริงๆในนี้มันก็จะมีพวกกับข้าวด้วยนะเผื่อบางคนอาจจะอยากแบบกลับไปกินอะไรเพลนๆตัดเลี่ยนอะไร
เขาเรียก hot dish เขาเรียก hot dish
แล้วยังไงนะ
ผมไม่ได้เรียกกับข้าวไปเรียก hot dish
Hot dish ทุกคน
อ่ะฝั่งขวาเรียกว่าอะไรเนื้อสไลด์หรือเปล่า
โคคัช ลำไย ก็จะมีแบบพวกแกงเขียวหวานไก่อะไรเงี้ยไข่พะโล้แล้วก็ขาหมูพะโล้
เปิดให้ดูสิ
อะไรอ่ะ เฮ้ยเราเคยกินไข่พะโล้กับแกงเขียวหวาน อร่อย ไม่ใช่ที่นี่นะหมายถึงว่า กินคู่กันแล้วอร่อยดี
เรา
อันนี้นะคะ cold cat ออกเสียงตามค่ะ cold cat จะถึงที่เด็ดแล้ว คนดูบอกมึงเด็ดหลายอย่างแล้ว พูดไม่พอตัดออก อากาศ เนี่ยทุกคนอันนี้คือเมื่อกี้หันมาหน้าตาแทบจะกระแทก อันนี้คือซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะทุกคนเด็ดมาก
ของแรง
ใช่ก็คือเขาเรียกว่ากินกันเป็นถ้วยซุปกันอย่างนี้เลยทีเดียว คือเราจะบอกว่าเราจะเล่าเรื่องเห็ดทรัฟเฟิลให้ทุกคนฟัง โอ้ย โอ้ย แย่แล้วทุกคน มาโหกกับโต๊ะก่อนเดี๋ยวไปเล่าเรื่องเห็ดทรัฟเฟิลให้ฟัง เอาอะไรอะ
สเต็กเนื้อวากิวแหละ
แล้ว
ค่ะ
หรือเอาแบบไม่ต้องสเต็กเลยแบบกินเลย ทุกคนนี่ก็คืออีกโซนหนึ่งก็คือสเต็กเนื้อวากิวอ๋อมีกุ้งเผาด้วยลืมบอก เดี๋ยว น่ากิน
เอาไหมอ่ะ นี่ได้ครั้งละหนึ่งจานหนึ่งจานมีสามตัว
เอาปะเราต้องแกะ
มีอะไรบ้าง
มีสเต็กปลาแซลมอนสเต็กหมูสเต็กเนื้อวากิวแล้วก็ซี่โครงหมูเอา เนื้อวากิวค่ะเอาแหละ
โต๊ะเบอร์
โต๊ะ 28
28วากิวแลนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
I'm coming home, baby, now. I'm coming home now, right away.
โซนรองสุดท้าย เพราะว่าโซนสุดท้ายคือของเครื่องดื่มแต่ว่านี้จะพาไปดูของหวานก่อนแล้วของหวานที่เนี่ยแบบอร่อยทุกอย่างแล้วมีหลากหลายมาก คือลืมคำว่าแบบผลไม้ในแบบไลน์บุฟเฟ่แบบธรรมดาได้เลยเพราะว่าที่นี่แบบว่า เยอะเวอร์ คือแค่ไอติมก็มี8รสแล้วอะ แล้วคือไอติมแบบดีงามอะ
ปกติไลน์บุฟเฟ่เราต้องไปตักไอติมเองใช่ปะ นี่ไอติมอยู่ในตู้
พรีเมียมเวอร์
ให้พี่เขาตักให้
นี่เมนูของหวานมีทั้งหมด1 2 3 4 5 5 อย่าง chocolate lava โมจิลาวาไข่เค็มแล้วก็มี
ได้
coffee ครีมคาราเมล honey toast อันนี้ก็เลือกได้ว่าจะกินกับไอติมอะไรก็ได้นะแล้วก็มีวอฟเฟิลก็ใส่ไอติมได้เหมือนกัน ก็ไอศครีมเนี่ยมันจะมีทั้งหมด6รสนี้เอ้ยเกิน6ก็คือเราพวกอะไรไป
อืม
โอเคอันนี้ก็คือโซนสุดท้ายเราจะพามานะคะก็คือโซนเครื่องดื่มนั่นเอง ซึ่งเครื่องดื่มนั้น ก็มีทางน้ำอัดลม แล้วก็น้ำโซดา แล้วก็น้ำชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวคุณคันเยอะแยะมากมาย อย่าพูดเยอะคอแห้ง อ๋อมีโค้กซีโร่ด้วยนะแบบคนอยาก คนแบบกลัวอ้วนอะไรเงี้ยคือไม่น่าทันแล้วจุดๆนี้
มีโซดาขาวด้วยดีมาก
อ๋อที่เราชอบกินนะเราชอบกินอันนี้ ชาเขียวมะลิ กับนี่เลยน้ำผึ้งมะนาว
นี่คืออะไร
อร่อย
ชาเขียวมะลิมะนาว
ชาเขียวมะลิน้ำผึ้งมะนาวชาเขียวมะลิน้ำผึ้งมะนาว คือจุดๆนี้ชื่อไม่ยาวมันจะดูแบบไม่แกรนเนี่ยเขาจะเอาให้เวอร์ เดี๋ยวรอบต่อไปจะกินชาเขียวมะลิน้ำผึ้งมะนาว fruit punch แล้วเขาก็มีกาแฟอะไรอย่างงี้ด้วยนะทุกคนแล้วแบบกดกาแฟแล้วก็ไปใส่ไอติมวานิลาเป็นแบบไอ้นี้ก็ได้นะ
อะโฟกาโต้
เออ เอ๊ะที่มันมีหลอดเปล่า
หลอดอยู่ที่โต๊ะป่ะ หลอดอยู่ที่โต๊ะ
ใช่ใช่ โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้อาหารมาอยู่ที่โต๊ะเยอะแล้วนะแต่ว่ายังไม่หมดแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูทีละอย่างกันว่ามีอะไรบ้างไป อันนี้เป็นมากุโร่สเต็กนะคะก็คืออันนี้มันจะเป็น promotion ของเดือนนี้อยู่แต่ว่ารายละเอียด promotion เนี่ยเดี๋ยวเราเขียนให้ในแคปชั่นแล้วกันเนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็เป็น promotion เหมือนกันก็จะเป็น lobster นะคะจะมี2แบบ มีย่างชีสกับแบบย่างธรรมดานะถ้าแบบย่างธรรมดาก็คือจะกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ แล้วก็มีตัวนี้เลยอันนี้เป็นตัว foie gras นะคะทุกคนก็คือจะกินคู่กับแยมสตรอเบอรี่นะเอ้ยแยมราสเบอร์รี่อร่อยมาก แล้วก็อันเนี้ยเราจำชื่อไม่ได้ขอโทษเดี๋ยวเราเขียนให้ในแคปชั่นแต่ว่ามันจะแบบทานแบบเย็นๆอ่ะกินกับหอยโอกินาวา สเต็กมาแล้ว วางเลย อันเนี้ยไม่ได้สั่งอะค่ะไม่แน่ใจว่ามาตอนไหน
ค่ะขอโทษด้วยนะคะ
นะคะไม่เป็นไร นี่อันนี้คือสเต็กเนื้อวากิวนะแบบ rare ทุกคนตากล้องสั่งไปแบบ rare
You know I'm waiting here for you. You've been gone. You don't know what I'm going through. Since you went away,
Any day
now, real soon.
ทุกคนเมื่อกี้ที่เราจะเล่าเรื่องเห็ดทัฟเฟิลใช่ปะ คือเห็ดทัฟเฟิลอ่ะมันเป็นเห็ดที่หายากราคามันก็เลยสูงคือเห็ดตัวเนี้ยมันจะแบบ เกิดขึ้นในป่าแล้วก็ไม่ได้แบบมีแบบป่าที่ไหนก็ได้นะคือมีแค่บางประเทศแล้วก็เหมือนการที่จะไปหาเห็ดนะเห็ดอันนั้นมันอยู่ใต้ดินแล้วแบบการที่จะไปหาเห็ดที่อยู่ใต้ดินได้เราต้องใช้ อะไรไปดมหาสักอย่างเพื่อให้ได้กลิ่นเลยว่าแบบมันอยู่ตรงไหน ไม่อันนี้มันพิเศษกว่านั้นก็คือต้องเป็นหมูเท่านั้นแล้วต้องเป็นหมูน่าจะต้องตัวเมียนะถ้าเราแบบหามา เหมือนมันหมูตัวเมียเพื่อดมกลิ่นเพราะว่าเหมือนแบบตัวเห็ดทัฟเฟิลอ่ะมันมีกลิ่นของฮอร์โมนหมูตัวผู้หรืออะไรประมาณเนี้ย เหมือนเราสั่งในห้างมาหลอกเด็กเลยอ่ะ อันนี้คือ เราจำชื่อไม่ได้แต่ว่ามันมีส่วนผสมของ black truffle ซึ่ง truffle มันก็มี2แบบนะมีแบบ black กับ white ซึ่ง white แพงมากคือตัว black เองอะโลนึงเป็นแสนอะแล้วแบบเอามาเสิร์ฟไว้ในร้านบุฟเฟ่ต์แกมันดีมาก แต่ว่าตัว white อะคือเคยมีคนประมูลกันอะมูลค่า โลละ10 ล้านละมันน่าจะต้องหอมมากมากคืออันเนี้ยคือตอนแรกเราก็ไม่อินเว้ยว่าทัฟเฟิลมันดียังไงอะไรเงี้ย แต่คือจะบอกว่าพอกินอะกลิ่นมันหอมแล้วมันแบบมันกลมอยู่ในแบบในปากอะมันอธิบายไม่ถูกอะทุกคน นี่จะถ่ายตรงนี้เลยเพราะว่ามันแห้งแล้วมันไม่น่า
พยายามอยู่
คือมันไม่ควรใส่ตะเกียบไง หอม <laughs> ตอนนี้เราเข้าสู่โซนของหวานแล้วค่ะทุกคนก็อิ่มแล้วนะแล้วก็ อันนี้เป็นของหวานอย่างแรกที่เราจะกินนะคะมีอันนี้ panna cotta แล้วก็อันนี้เป็น coffee cream caramel อันนี้จะเป็นคล้ายๆ panna cotta นะแต่ว่ามันจะเป็นรสกาแฟ นี่เด้งมากอันนี้เขาก็จะเสิร์ฟพร้อมซอสช็อกโกแลตแล้วก็แบบมีราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ไว้แบบกินแก้เลี่ยนนะมันดีมาก โอ้ยโอ้ย ละมุนมากอะ ทุกคนคือ panna cotta มันจะหวานหวานนมนมกลมๆใช่ปะแต่ว่ามันตัดกับซอสช็อกโกแลตที่แบบเข้มข้นแล้วแบบขมนิดนึงอะแล้วก็มีบลูเบอร์รี่ที่แบบเปรี้ยวอะแบบ oh my god oh my god เวอร์ไหมอร่อยจริงดีมาก
On I never will go.
เฮ้ เร็ว อันนี้คือโมจิลาวานะคะทุกคนก็เห็นไหมบอกแล้วว่าในไลน์บุฟเฟ่เขาจะเสิร์ฟแบบน่ารักมุ้งมิ้งแบบกินได้แบบครบทุกอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาเข้าใจว่าเราต้องอยากกินหลายๆอย่างนะ อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนซาลาเปาไส้ลายไข่เค็มลาวา ถ้าเกิดว่าคนชอบไข่เค็มเราฟินแน่นอน พร้อมไหมพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังพร้อม จะลวกมือนะคะ
ร้อน
อร่อย ไข่เค็มนัวมาก ไม่หวานมาก กลมๆกำลังดี กลมๆเนี่ยเห็นหน้าเนี่ยกลมๆ อิ่มมากเลยค่ะทุกคนก็ตอนนี้แป้งกินเสร็จแล้วนะก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแหละแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากมากินแบบแป้งนะคะตอนนี้นะมีเล่นกิจกรรมอยู่นะอย่าลืมไปเล่นกันนะใต้โพสต์นี้เลยรับรองว่าทุกคนจะได้มาลิ้มลองความอร่อยแบบแป้งแน่นอนคือมันดีมากจริงๆทุกคนคือเราไม่ได้อยากรวยนะเว้ยแต่แบบของเขาดีจริงๆอ่ะคือมันคุ้มกับราคามากเลยอ๋อเรายังไม่ได้บอกราคาว่าราคามันคือหัวละ987 บาทนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะก็ลองแวะมาได้ที่เดอะเซนต์ปิ่นเกล้านะคะก็อยู่ติดกับเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเลยนะลองแวะมาดูนะคะโอเคแล้วก็อ๋อ เหมือนถ้าเกิดว่าใครอยากจองอะไรเหมือนมันจะมีไม่แน่ใจว่ามันจะมี promotion พิเศษด้วยหรือเปล่านะถ้าจองผ่าน LINE แอดหรือว่า Inbox แฟนเพจอะไรเงี้ยลองเข้าไปติดตามที่แฟนเพจ Copper Buffet ดูก่อนก็ได้นะคะโอเคค่ะวันนี้แป้งไปก่อนแล้วนะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แป้งด้วยนะคะเรียกว่าอ้อนวอนเลยละกันเนาะ โอเคค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย